ประวัติ หลวงปู่เหรียญ วรลาโภ ครั้งหนึ่ง อาตมาเคยท่องธุดงค์ ไปกับหลวงปู่ชอบ ฐานสโม และหลวงปู่ขาว อนาลโย กับพระหนุ่มติดตามอีกหนึ่งรูป โดยได้ชวนกันไปหาที่วิเวกตามป่าเขาและในถ้ำ เขตอำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงนั้น สงครามโลกครั้งที่สองเพิ่งจะยุติ ได้พากันธุดงค์ ไปจนพบสถานที่เหมาะสมบนภูเขา ที่ตรงนั้นอากาศดีสงบเงียบ ไม่มีอะไรมารบกวน ชาวบ้านรอบๆพื้นที่ก็เอื้อเฟื้อศรัทธาดี ส่วนใหญ่เป็นพวกชาวแม้ว ก็ได้ทำการอบรมชี้แนะ ให้พวกแม้วรู้จักทำบุญกับพระในพระพุทธศาสนา จนพวกนั้นเกิดความเลื่อมใส ได้พากันช่วยสร้างกระท่อม ให้พระรูปละหลังบนดอย ต่อมาหลวงปู่ขาวกับพระหนุ่มอีกรูปได้ขอแยกไปพักที่สันเขาข้างล่าง ด้วยไม่ค่อยสบาย ไม่ถูกกับอากาศ จึงทำให้เหลือแต่อาตมากับหลวงปู่ชอบเพียงสองรูปเท่านั้น บนดอยสูงนี้ ภาวนาได้ดีมาก แต่อากาศหนาวเย็นจัด ตกตอนกลางคืนจะมีพวกกายทิพย์ คือเทวดานี่แหละ พากันมากราบคารวะขอฟังธรรมกัน หลวงปู่ชอบท่านมีตาดี จิตดี พวกนั้นจึงพากันมา ก็สงเคราะห์ไปเท่าที่ควร ในวันหนึ่ง ขณะที่อาตมากับหลวงปู่ชอบ กำลังเดินจงกรมภาวนาอยู่นั้น พลันก็เกิดแสงสว่างขึ้น ตรงกันกับข้างหน้า ทางจงกรมของหลวงปู่ชอบ แล้วก็ปรากฏเป็นส่วนหัวพญานาคตัวหนึ่ง โผล่ขึ้นมา ที่ข้างทางเดินจงกรม หลวงปู่ชอบและอาตมาต่างก็หยุดเดินและเพ่งมองดูพญานาคนั้น หลวงปู่ชอบได้ถามไปว่า มาจากไหน รู้สึกว่าท่านไม่ค่อยประหลาดใจที่ได้เจออย่างนั้น คงเป็นเพราะว่า หลวงปู่ชอบ ท่านเจอมาบ่อยแล้ว พญานาคก็เข้ากราบเรียนว่า ข้าพเจ้าอยู่ที่เขาลูกนี้ แต่อยู่ตรงเชิงเขา ท่านสังเกตหรือเปล่าล่ะ ว่าตรงเชิงเขาก่อนที่จะขึ้นมาบนดอยสูงนี้ มีลำธารสายหนึ่ง ซึ่งลอดทะลุออกมาจากใต้ภูเขา แล้วไหลผ่านเชิงเขา วกวน จนออกสู่ที่นาราบเบื้องล่าง พระคุณท่านคงได้ผ่านลำธารนี้มาหลายครั้งแล้ว เมื่อหลวงปู่ชอบได้ฟังก็รับคำ พญานาคจึงกล่าวต่อไปว่า ลำธารนั้นแหละเป็นทางเดินของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าอยู่ภายในถ้ำลอดใต้ภูเขานี้เอง อาตมาจึงถามไปว่า แล้วท่านมีชื่ออะไรล่ะ ข้าพเจ้าชื่อเทพนาคา ข้าพเจ้ามาขอชื่นชมการปฏิบัติความดีของพระคุณเจ้า แล้วก็แสดงให้เห็นตัวอย่างเต็มที่ โดยโผล่หัวที่หงอนสีแดง และมีครีบหลังเป็นแผงยาวตลอดลำตัว ซึ่งมีเกล็ดเป็นสีดำมันเลื่อม ลำตัวนั้นก็มีขนาดใหญ่ ยาวทอดไปตามพื้นที่ลาดของไหล่เขา จนไปพาดเขาอีกลูกหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน รู้สึกว่าตัวยาวมาก เขาแสดงให้เห็นเต็มตัวสักครู่หนึ่ง แล้วกล่าวต่อว่า ข้าพเจ้าดีใจที่มีพระธุดงค์กรรมฐาน ผู้ปฏิบัติดีอย่างพระคุณเจ้า มาพักบำเพ็ญภาวนา และยังได้แผ่เมตตาให้สัตว์โลกทั้งปวงเป็นสุขอีก เสียงสวดมนต์และเจริญเมตตานั้น ทำให้รู้สึกเย็นอกเย็นใจ มีแต่ความสงบ วันนี้ข้าพเจ้าอดทนรอไม่ได้ จึงมาขอกราบบารมีของพวกท่านสักครั้ง พอเขากล่าวจบ เขาก็ลาไปโดยค่อยๆ จมลงหายไปในพื้นดินนั่นเอง นี่เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่เราได้พบเห็นพญานาค หลวงปู่ชอบท่านได้พบเจอมาจนชิน ทั้งภูตผีปีศาจ อมนุษย์ทั้งหลาย ตาของท่านก็ดี ท่านพระอาจารย์มั่นยังยอมรับเลย แต่เดี๋ยวนี้ตัวเราจะไปขึ้นเขาเข้าถ้ำอีกไม่ไหวแล้ว ที่มาจากพระสุธรรมคณาจารย์ หลวงปู่เหรียญวรลาโภ วัดอรัญญบรรพต อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย